สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้คือจะเป็นสปอยซีรีส์ไวกิ้งซีซั่นที่ 6 ตอนที่ 14-16 เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ เจ้าชายอีกอร์สามารถหนีรอดไปจนถึงนอฟโกรอดมีประชาชนมากมาย มารอต้อนรับอย่างอบอุ่น เจ้าชายเดียมาร่วมต้อนรับด้วย เขาเข้ามากอดเจ้าชายอีกอร์อย่างดีใจ เจ้าชายเดียขอบคุณไอวา ตัวเขาคงไม่สามารถรอดชีวิตมาได้แน่ ถ้าไอวาไม่ช่วยเขาในวันนั้น เจ้าชายเดียประกาศแก่ทุกคนว่าเราจะเดินทัพไปยังเมืองเคียฟและโค่นล้มเจ้าชายโอเล็ก แล้วจากนั้นทุกคนก็ร่วมฉลองด้วยกัน ไอวาหันมาบอกคัตยา บอกว่าเขารักคัตยา ไม่ว่าคัตยาจะเป็นใครก็ตาม คัตยายิ้มไม่ตอบอะไร เพราะเธอรู้ดีครับว่าคนที่ไอวารักจริงๆก็คือเฟรดิสไม่ใช่เธอ ทางด้านเจ้าชายโอเล็กก็รู้ตัวแล้วว่าโดนทรยศ เจ้าชายโอเล็กเรียกประชุมคนของเขา แจ้งข่าวเรื่องที่เจ้าชายอีกอร์สามารถหนีไปได้ เขาเชื่อว่าเป็นฝีมือของเจ้าชายเดีย และเจ้าชายเดียก็จะบุกมาที่นี่ในอีกไม่ช้า โอเล็กพูดกับทุกคนถึงเรื่องที่เขาเป็นผู้หยั่งรู้ เขาบอกว่าเขาเห็นอนาคต ว่าเจ้าชายเดียจะต้องตายด้วยฝีมือของอีกอร์โดนยิงด้วยธนูแล้วก็ตกไปตายจากระเบียงวังหลังนี้ โอเล็กลุกขึ้นแล้วก็ตะโกนว่าอีกอร์จงเจริญ เป็นการแสดงว่าเขายังจงรักภักดีต่ออีกอร์นั่นแหละครับ คนของโอเล็กก็ตะโกนตาม แต่ว่าสิ่งที่โอเล็กยังไม่รู้ ก็คือตอนนี้คนครึ่งห้องเนี่ยกลายเป็นพวกของเจ้าชายเดียไปเรียบร้อยแล้วครับ ตัดภาพกลับไปทางนอฟโกลอสอีกอร์ก็มาคุยกับไอวา อีกอร์ขอบคุณไอวาทุกเรื่องที่ผ่านมา และบอกว่าทั้งชีวิตของเขาก็มีไอวาคนเดียวที่ห่วงใยเขาจริง ๆ ไอวาบอกว่าอีกอร์เข้าใจผิดแล้ว ที่เขาทำลงไปทั้งหมด ก็เพราะเขาอยากจะหนีจากอำนาจของโอเล็กแค่นั้น อีกอร์บอกว่าเขารู้ดีว่ามันไม่ใช่สำหรับเขาแล้วไอวาเป็นทุกอย่างของเขา เป็นทั้งพ่อ ทั้งพี่ ทั้งเพื่อน เขารักไอวา และก็จะรักตลอดไป ไอวาพูดอะไรไม่ออก ดึงอีกอร์เข้ามากอด ตัดภาพกลับไปทางคาเดกัดกุนฮิวก็ไม่คิดจะอยู่ต่อนะครับ เธอเก็บของเพื่อจะออกเดินทางไปที่อื่น ราชาฮารอมาหา และบอกว่าอย่าไปเลย กุนฮิวอยู่ที่นี่ต่อได้ ราชาฮารอพูดถึงเรื่องที่เขารักกุนฮิวมาตลอด เขาเข้าใจกุนฮิว เรื่องราวของบิยอนจะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป แต่ยังไงก็ตามตอนนี้บิยอนก็ตายไปแล้ว และชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อ ราชาขอกุนฮิวแต่งงาน ขอให้มาเป็นราชินีของเขา ซึ่งราชาก็พูดชัดเลยนะครับ ว่าตัวเขาจะไม่บังคับ และจะไม่ขอให้ตอบในตอนนี้ กุนฮิวพยักหน้า และก็เงียบไม่ได้ตอบอะไร แล้วจากนั้นราชาฮารอก็ไปหาอิงกฤษ ซึ่งอิงกฤษหลังที่ราชาฮารอมาเนี่ย เธอก็ย้ายกลับไปอยู่บ้านเดิมของเธอนะครับ ไม่ได้อยู่ที่บ้านหลักต่อ อิงกฤษบอกราชาว่าเธอไม่เหมาะกับที่นั่น อยู่แล้วอึดอัด ราชาฮารอก็เลยถามอิงกฤษครับว่าถ้าแล้วอย่างนั้นเนี่ยจะไปลงเลือกตั้งเป็นราชินีทำไม อิงกฤษตอนแรกก็ไม่อยากตอบ แต่สุดท้ายเธอก็บอกราชาว่าเพราะเธอท้องลูกของมิยอนอยู่ ราชาฮารอได้ฟังก็ตกใจนะครับ เขาไม่คิดว่าเป็นลูกของมิยอนหรอกครับ คิดว่าเป็นลูกของเขานี่แหละ ราชาฮารอเข้าไปเค้นถามความจริงจากอิงกฤษว่าเด็กในท้องเนี่ยเป็นลูกของเขาใช่ไหม ซึ่งอิงกฤษก็ไม่ยอมพูดนะครับ และราชาฮารอก็ได้เห็นว่าอิงกฤษกำลังจะเอาอะไรเทใส่แก้วเหล้าให้เขาดื่ม ราชาฮารอหันไปดูรอบห้อง เขาได้เห็นสมุนไพรและก็ของทำพิธีมากมาย ราชาก็เลยรู้ว่าอิงกฤษเป็นแม่มด ราชาบอกว่าสิ่งที่อิงกฤษกำลังจะเอาเทให้เขากิน ถ้าไม่ใช่ยาเสน่ห์ก็เป็นยาพิษ ราชาบอกให้อิงกฤษเทลงไปเลย ซึ่งอิงกฤษก็เทจริงๆนะครับ ราชาหยิบแก้วที่ผสมยา แล้วเขาก็ดื่มเข้าไป จากนั้นในเวลาต่อมาราชาฮารอก็เรียกอีลิกให้มาพบ ราชาบอกว่าเขารู้ถึงอดีตของอีลิกดี ซึ่งอีลิกก็ยอมรับนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นคนชั่วมากจริงๆ แต่ว่าทุกวันนี้เขาเปลี่ยนไปแล้ว และที่เขาพยายามทำตัวดีทั้งหมดนี้ก็เพื่อล้างบาปในอดีตนั่นแหละ ราชาฮารอบอกว่าเขาเข้าใจ เพราะตัวเขาเองก็ไม่ต่างกัน ราชาบอกกับอีลิกว่าเขาอยากให้อีลิกมาเป็นหัวหน้าองครักษ์ของเขา เพราะว่าองครักษ์คนปัจจุบันของราชาที่มีชื่อว่าสกาเน่มีความทะเยอทะยานมากเกินไป ราชาบอกว่าเขาไม่เชื่อใจสกาเน่ ซึ่งสกาเน่เนี่ยก็คือชายคนนี้นี่นะครับที่ยืนแอบฟังอยู่ และเขาก็ได้ยินทั้งหมดที่ราชาฮารอด่าเขาให้อีลิกฟัง แต่วันต่อมาสกาเน่จึงแอบไปพบอีลิกครับ เขาก็พูดตรงๆไม่อ้อมค้อม เขารู้ว่าราชาไม่เชื่อใจเขา และราชาฮารอก็ไม่เชื่อใจอีลิกด้วย เขาชวนให้อีลิกมาฆ่าราชาฮารอด้วยกันเถอะ แล้วจากนั้นเขาจะสถาปนาอีลิกขึ้นเป็นราชาแทน และเมื่อถึงวันพิธีเข้ารับตำแหน่งราชาแห่งคาเทกัดของราชาฮารอ ก็มีสาวใช้ของกุนฮิวมาพบกับราชา เธอบอกว่ากุนฮิวเรียกให้ราชาไปพบเป็นการส่วนตัว ราชาดีใจคิดว่ากุนฮิวจะตกลงเรื่องแต่งงาน สาวใช้พาราชาไปบ้านในซอกหลืบที่อยู่ห่างไกล ซึ่งราชาก็ไม่สงสัยเลยนะครับว่ากุนฮิวมาอยู่ที่นี่ทำไม คือพอมีเรื่องผู้หญิงมาเกี่ยวเนี่ยโง่ตลอดเลยนะครับราชาฮารอเนี่ย แล้วราชาฮารอก็เดินเข้าไปรอในบ้าน ซึ่งคนที่ตามมาทีหลังเนี่ยก็ไม่ใช่กุนฮิวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นสกาเน่และอีลิกที่ถือดาบจะเข้ามาฆ่าราชา ราชาฮารอแสนจะปวดใจกับความโง่ของตัวเอง เขายื่นคอให้ฆ่า อีลิกพูดออกมาว่าราชาตายแล้ว ราชาจงเจริญ แล้วอีลิกก็ใช้ดาบตัดคอสกาเน่ ราชาฮารอที่รอดตายไปครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ ก็ทรุดนั่งลงกับพื้นแล้วก็หัวเราะออกมา พิธีราชาภิเษกของราชาฮารอมีขึ้นอย่างราบรื่น ราชาฮารอได้สวมมงกุฎท่ามกลางเสียงเชียร์ของประชาชน เขาประกาศต่อหน้าทุกคนว่าต่อไปนี้อีลิกจะเป็นหัวหน้าองครักษ์ของเขา และนอกจากนี้แล้วเขาก็ยังมีอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือเขาต้องการจะแต่งงานกับกุนฮิวและอิงกฤษทั้งสองคนจะมาเป็นราชินีของเขา อิงกฤษก็ยิ้มรับเป็นการแสดงว่าเธอตกลง ส่วนกุนฮิวนั้นเงียบครับ เธอไม่ได้ตกลงด้วย ในเย็นวันนั้นกุนฮิวก็ไปหาอิงกฤษ เธอบอกอิงกฤษว่าเธออยากรู้ความจริง ขอให้อิงกฤษพูดความจริง ไม่ว่ามันจะน่าเจ็บปวดขนาดไหน กุนฮิวถามว่าแน่ใจจริงๆใช่ไหมว่าลูกในท้องเป็นลูกของบิยอน อิงกฤษก็ตอบตามจริงนะครับว่าเธอไม่แน่ใจเลยสักนิด กุนฮิวเองก็รู้ดีว่าราชาฮารอนั้นขืนใจเธอ กุนฮิวได้ยินแบบนั้นก็เลยถามต่อครับว่าทั้งที่ราชาฮารอทำแบบนั้นกับอิงกฤษแล้วทำไมอิงกฤษยังยอมแต่งงานด้วย อิงกฤษก็ตอบในมุมมองที่กุนฮิวไม่มีทางคิดถึงมาก่อน อิงกฤษบอกว่าตัวเธอเป็นแค่ทาสไม่ใช่สตรีถือโล่เหมือนกุนฮิวเหมือนลากาธาทางเลือกในชีวิตของเธอไม่ได้มีมากมายนัก ไม่มีทางใดให้เธอก้าวหน้าได้ นอกจากใช้หน้าตาและก็ร่างกายของตัวเองเพื่อแลกมา จากนั้นกุนฮิวก็ไปยังที่ฝังศพของบิยอน เธอพูดกับศพของสามี ว่าตอนนี้เธอถูกกดดันให้แต่งงานกับราชาฮารอ ซึ่งนั่นก็จะเป็นทางเดียวที่เธอยังจะสามารถรักษาสถานะเดิมไว้ได้ ถ้าเธอไม่ทำเธอก็จะไม่เหลืออะไรเลย ต้องกลับไปเป็นคนธรรมดา กุนฮิวพูดถึงเรื่องยุคทองของไวกิ้งที่อาจจะผ่านพ้นไปแล้ว แล้วเธอก็สัญญากับบิยอนว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอจะไม่ทำให้ตัวเองเสื่อมเสีย และก็จะไม่ทำให้บิยอนเสื่อมเสียด้วย ทางด้านอีลิกเนี่ยก็แอบไปหาอิงกฤษนะครับอีลิกไปเพื่อจะต่อรองกับอิงกฤษว่าเขาจะบอกราชาฮารอเรื่องที่อิงกฤษเป็นแม่มดอิงกฤษก็บอกว่าบอกไปเหอะเพราะว่าราชาฮารอเนี่ยรู้แล้วและราชาฮารอก็ไม่ได้ว่าอะไรด้วยอิงกฤษบอกอีลิกว่าอีลิกไม่มีอำนาจอะไรเหนือเธอแล้วอีลิกแฉเธอไม่ได้และอีลิกก็จับเธอไปเป็นทาสอีกไม่ได้ด้วยอีลิกได้ฟังเรื่องทาสก็งงนะครับเขารู้ว่าอิงกฤษเนี่ยพูดถึงเรื่องอดีตที่อีลิกเคยจับทาสเถื่อนเขาบอกว่าอิงกฤษไม่รู้จักเขาดีพอหรอกอิงกฤษเปิดรอยตาประทับทาสที่ต้นคอของเธอให้อีลิกได้เห็นแล้วอิงกฤษก็บอกว่าเธอจำได้ไม่มีวันลืมว่าคนที่จับเธอไปขายก็คืออีลิกนี่แหละซึ่งที่น่าปวดใจก็คืออีลิกจำไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับว่าเคยทำลายชีวิตผู้หญิงคนนี้อีลิกอึ้งแล้วก็ถามว่าอยากให้เขาพูดว่าอะไรอิงกฤษบอกว่าไม่ต้องพูดอะไรแค่ส่ายหัวไปก็พอเดี๋ยวเมื่ออีลิกเห็นว่าอิงกฤษใช้ไม่ได้แล้วเขาก็เลยกลับไปหากุนฮิวเขาบอกกุนฮิวว่าเรายังเป็นคู่รักกันได้แม้กุนฮิวจะแต่งงานกับราชาฮารอเพราะว่าตอนนี้ฮารอเชื่อใจเขามากเพราะเขาเคยช่วยชีวิตฮารอเอาไว้กุนฮิวถามอีลิกว่าสิ่งแรกที่อีลิกจะทำหลังจากได้เป็นหัวหน้าองครักษ์ก็คือจะทรยศฮารอเนี่ยนะ กุนฮิวเดินหนีตอนนี้เธอเกลียดอีลิกมากเธอรู้แล้วว่าอีลิกเป็นคนชั่วที่จะมาหลอกใช้เธอและอิงกฤษ และในเวลาต่อมาก็มีพิธีแต่งงานของราชาฮารออิงกฤษที่อยู่ในชุดเจ้าสาวเดินมาร่วมงานและยืนเคียงข้างราชาส่วนกุนฮิวตามมาทีหลังเธอคลุมผ้าขาวแล้วก็เดินมาด้วยรอยยิ้มราชาฮารอก็ยิ้มดีใจคิดว่ากุนฮิวจะตกลงแต่งงานกับเขาอิงกฤษเองก็ดีใจเหมือนกันครับเพราะตอนแรกเธอกลัวมากกลัวว่ากุนฮิวจะเลือกจบชีวิตของตัวเองกุนฮิวมาหยุดยืนหน้าราชาฮารอและอิงกฤษเธอกล่าวด้วยรอยยิ้มบอกว่าเธอมาอวยพรขอให้ทั้งสองคนโชคดีมีความสุขราชาฮารอยิ้มไม่ออกแล้วครับเขารู้แล้วนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาถามกุนฮิวว่าไม่มาแต่งงานกับพวกเราเหรอกุนฮิวบอกว่าเธอแต่งงานกับราชาไม่ได้จริงๆเพราะหัวใจของเธอยังมีแต่บิยอนกุนฮิวยิ้มบอกลาฮารอบอกว่าเธอต้องไปแล้วเธอจะไปหาบิยอนยอดรักของเธอกุนฮิวเดินตรงไปยังท่าน้ำอีลิกรีบวิ่งไปห้ามแต่ราชาฮารอก็หยุดอีลิกไว้ราชาบอกให้ปล่อยกุนฮิวไปกุนฮิวหันกลับมาแล้วก็บอกกับทุกคนที่มาร่วมงานว่าเธอจะไปหาบิยอนที่วันฮาลากุนฮิวถอดชุดแล้วเธอก็กระโดดลงน้ำไปทุกคนที่มาร่วมงานยืนมองส่งกุนฮิวว่ายน้ำจากไปอิงกฤษน้ำตาไหลราชาฮารอเองก็ร้องไห้พูดอะไรไม่ออกเหมือนกันกุนฮิวว่ายน้ำต่อไปเรื่อยๆจนเธอหมดแรงแล้วจากนั้นเธอก็จมน้ำตายครับ ตัดภาพไปทางอาณาจักรลุดกองทัพของเจ้าชายเดียก็เดินทัพไปยังเมืองเคียฟซึ่งพอไปถึงเคียฟก็ไม่มีการต่อต้านใดๆทั้งสิ้นนะครับทั้งเมืองเงียบสนิทเจ้าชายเดียลงจากม้าและเดินเข้าหาประตูเมืองแล้วก็ใช้มือผลักเปิดประตูเมืองซึ่งข้างในก็เงียบสนิทไม่มีใครอยู่เลยสักคนและแม่ทัพป้องกันเมืองเคียฟก็เปิดประตูวังเดินออกมาหาเจ้าชายเดียแล้วเขาก็ประกาศว่าเมืองเคียฟขอยอมแพ้ต่อเจ้าชายเดียและยอมรับอำนาจแห่งเจ้าชายอีกอร์เจ้าชายเดียพยักหน้ายอมรับการยอมแพ้แล้วจากนั้นประชาชนและทหารเคียฟก็ออกมาเฉลิมฉลองดีใจกันกองทัพเจ้าชายเดียเข้าเมืองได้อย่างไม่มีการต่อต้านและตอนนี้ทั้งเมืองก็ไม่มีใครอยู่ข้างโอเล็กอีกแล้วองครักษ์สักคนก็ยังไม่มีเลยครับโอเล็กเดินออกมาที่ระเบียงวังเขาประกาศแก่ทุกคนที่กำลังเฉลิมฉลองทุกคนหยุดแล้วก็หันไปฟังโอเล็กโอเล็กบอกเขาขอยุติความขัดแย้งและขออยู่อย่างสันติเขาพูดถึงคำสอนของพระเจ้าที่ให้อยู่ด้วยรักและก็เมตตาไอวาเดินไปหยิบธนูมาจากทหารไอวาบอกให้อีกอฆ่าโอเล็กซะอีกอลังเลไม่อยากฆ่าอีกอบอกว่าที่ผ่านมาโอเล็กอาจจะรักเขาในแบบของโอเล็กเองไอวาบอกว่าถ้าไม่ฆ่าโอเล็กเราก็จะไม่มีวันเป็นอิสระได้อีกอพยักหน้าเข้าใจ อีกอร์เชื่อว่าไอวาหวังดีกับเขาจริงๆไอวาง้างธนูจะยิงใส่โอเล็กอีกอร์ก็ห้ามไว้และขอให้เขาได้เป็นคนลงมือเองอีกอร์หยิบธนูจะไปยิงใส่โอเล็กโอเล็กที่ได้เห็นก็ร้องตะโกนบอกว่าอย่าเขาบอกว่าเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่อีกอร์อีกอร์บอกว่าเขาขอโทษและเขาก็ยิงธนูใส่โอเล็กเข้ากลางอกทุกคนยืนมองเงียบกันหมดและก่อนที่โอเล็กจะขาดใจเขาสวดต่อพระเจ้าว่าได้โปรดยกโทษให้ทุกคนพวกเขาไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไปแล้วโอเล็กก็หล่นระเบียงลงมาตายเจ้าชายอีกอร์ก็เดินเข้ามาแล้วก็คุกเข่าดูศพและจากนั้นก็มีงานเลี้ยงฉลองให้กับชัยชนะในครั้งนี้ทุกคนก็มาร่วมฉลองกันคัดยาเดินเข้ามาหาไอวาและถามว่าไอวาจะทำอะไรต่อไอวาก็บอกว่ามันก็แล้วแต่คัดยาเพราะว่าเขาเนี่ยอยากอยู่กับคัดยาคัดยาขอโทษไอวาบอกว่าเธอไปด้วยไม่ได้เพราะว่าในตอนนี้เธออยู่ที่บ้านแล้วและครอบครัวของเธอก็อยู่ที่นี่ไอวาเข้าใจบอกว่าไม่เป็นไรเพราะตัวเขาเองก็มีเรื่องต้องไปสะสางเหมือนกันคัดยาบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วที่ไอวาจะไปแล้วคัดยาก็บอกว่าเธอท้องลูกของไอวาไอวาได้ยินก็นั่งอึ้งไปเลยนะครับเขากำลังจะถามคัดยาต่อแต่ว่าเจ้าชายเดียก็ลุกขึ้นประกาศกับทุกคนพอดีครับเขากล่าวสดุดีสองพี่น้องไวกิ้งที่ทำให้เราสามารถชนะได้เจ้าชายเดียขอให้ทุกคนดื่มฉลองให้แก่ไอวาแล้วก็ฮาวิเซิร์กฮาวิเซิร์กได้ฟังยืนนิ่งปากสั่นจะร้องเลยนะครับเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับที่มีคนสดุดีเขาส่วนทางด้านไอวาเนี่ยหูดับจากเรื่องลูกไปแล้วครับเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเดียพูดอะไรนะครับยกแก้วตามไปด้วยเฉยๆคัดยาก็ไม่พูดอะไรต่อเอามือมาลูบหน้าไอวาแล้วจากนั้นก็มีงานศพของเจ้าชายโอเล็กซึ่งศพของโอเล็กก็ถูกใส่โลงไว้ในสุสานเคียงข้างโลงศพภรรยาเก่าของเขาไอวาที่ยืนร่วมงานบอกฮาวิเซิร์กว่าคัดยาท้องลูกของเขาฮาวิเซิร์กถามย้ำให้แน่ใจไอวาเข้าใจเรื่องที่ฮาวิเซิร์กสงสัยเขายืนยันว่าเป็นลูกของเขาจริงไอวาบอกว่าดูเหมือนคัดยาไม่อยากให้เขาอยู่ที่นี่ต่อไอวาก็เลยจะชวนฮาวิเซิร์กกลับบ้านครับฮาวิเซิร์กกังวลเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าตอนนี้ที่คาเดกัดเป็นยังไงบ้างหลังจากการตายของบิยอนแต่ฮาวิเซิร์กก็บอกไอวาว่ายังไงเราสองคนก็มีชะตาที่ต้องอยู่ด้วยกันก่อนไอวาบอกว่าเขาเองก็รู้ว่าเราสองคนมีชะตาจะต้องฆ่ากันเองทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจที่จะไปจากเคียฟและเดินทางกลับคาเดกัดอีกอร์ที่ได้รู้ข่าวว่าไอวาจะไปก็รีบมาหาไอวาเลยครับอีกอร์กระโดดกอดไอวาจนล้มลงเขาไม่อยากให้ไอวาไปเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีไอวาอีกอร์บอกว่าเขารักไอวาไอวาบอกว่าเขาเองก็รักอีกอร์เหมือนกันแต่อีกอร์ไม่ใช่เด็กแล้วอีกอร์เป็นชายชาตรีที่กำลังจะได้เป็นราชาสักวันเราจะกลับมาพบกันใหม่แต่ว่าในระหว่างนั้นเราจะเก็บเรื่องราวที่ผ่านมาไว้ในใจเสมออีกอร์บอกว่าเขาไม่อยากให้ไอวาไปแต่เขาก็เข้าใจที่ไอวาจะต้องไปอีกอร์ขอให้ไอวาอย่าลืมเรื่องราวของเขาและจากนั้นทั้งสองคนก็กอดกันล่ำลา ในวันต่อมาไอวาและฮาวิเซอร์ก็จะออกเดินทางจากเมืองเคียฟคัดยามาลาไอวาเป็นครั้งสุดท้ายเธอสัญญาว่าจะดูแลลูกของพวกเขาอย่างดีและลูกก็จะได้รู้ว่าพ่อของเขาคือไอวาไร้กระดูกราชาผู้ยิ่งใหญ่แห่งชาวไวกิ้งคัดยาบอกว่าสาเหตุที่เธออยากให้ไอวาไปก็เพราะเธอไม่อยากให้ไอวาอยู่นานจนรู้ตัวว่าคนที่ไอวารักจริงๆก็คือเฟรดิสไม่ใช่เธอไอวาและฮาวิเซอร์ขี่ม้าออกจากเมืองเจ้าชายอีกอร์เนี่ยไม่ได้ลงมาส่งด้วยนะครับเขายืนส่งอยู่จากบนหอคอยอีกอร์ตะโกนเรียกชื่อไอวาเป็นครั้งสุดท้ายไอวาหันกลับไปยิ้มตอบฮาวิเซอร์บอกไอวาว่าไอวาเปลี่ยนไปไอวาก็เถียงบอกว่าเขาก็เหมือนเดิมนั่นแหละไม่ได้เปลี่ยนไปสักหน่อยฮาวิเซอร์ยิ้มยืนยันว่าไอวาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆหลังจากนั้นทั้งสองคนก็เดินทางกลับคาเดกัดกลับบ้านที่จากมานานเหลือเกิน ตัดภาพไปทางด้านอุเบ้ที่อยู่ไอซ์แลนด์ อุเบ้ก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะไปหาโลกใหม่แผ่นดินทองของโอแท อุเบ้ชวนให้ผู้คนไปกับเขาด้วย ซึ่งโอแทเนี่ยก็จะไปอยู่แล้วนะครับ ส่วนเจตทิวเขาบอกว่าความฝันของเขาคือได้เป็นราชาของที่นี่ ราชาแห่งไอซ์แลนด์ เขาเชื่อว่าในอนาคตไอซ์แลนด์จะมีคนมาอยู่ด้วยมากมายและเจริญรุ่งเรือง แต่อย่างไรก็ตามความฝันนั้นรอได้ เจตทิวตกลงที่จะไปกับอุเบ้และนอกจากนี้แล้วก็มีชาวบ้านอีกหลายคนที่จะไปด้วยนะครับ คณะเดินทางหาโลกใหม่ มีคน 40 คน แล้วก็เรือ 2 ลำ ครอบครัวของเจตทิวก็จะไปด้วย เมียของเจตทิวก็ถามเจตทิวครับว่าจะไปทำไม อยู่ที่นี่ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ เจตทิวบอกเขาต้องไปเพื่อไถ่บาปในสิ่งชั่วร้ายที่เขาเคยทำลงไป เทพเจ้าจะได้ให้อภัย และก็ไม่ลงโทษเขากับลูกชาย จากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางไปยังทะเลตะวันตก และในระหว่างทาง พวกเขาก็เกิดเจอเข้ากับพายุที่ใหญ่มาก พวกเขาพยายามอย่างมากในการบังคับเรือไม่ให้จม ซึ่งในที่สุดก็สามารถรอดมาได้ครับ แต่ว่าพวกเขาต้องเสียฮาซา ลูกสาวของทอวีที่จมน้ำหายไประหว่างพายุ ทอวีเสียใจแทบบ้า แต่เธอก็ไม่มีทางเลยที่จะหาลูกเจอ และจากนั้นในเวลาต่อมาอีกหลายวัน ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงแผ่นดิน แต่ว่าแผ่นดินที่พวกเขาเจอ มันไม่ได้เหมือนกับที่โอแทโฆษณาเอาไว้ ผืนดินแห่งนี้แห้งแล้งแบบจัดๆ และน้ำหรือป่าไม้ก็มีอยู่อย่างจำกัด ผู้คณะสำรวจลงมือสร้างที่อยู่อาศัยกันก่อน และทุกคนก็ลุมด่าโอแทว่าเป็นไอตัวตอแหล โอแทยืนยันกับทุกคนเหมือนเดิมว่าเขาพูดความจริง เขาเคยได้เห็นแผ่นดินทองจริงๆ ซึ่งคนที่มาก็ไม่มีใครเชื่อนะครับ แล้วก็ลุมด่าโอแทต่อ เจทิวก็บอกให้ทุกคนใจเย็นกันก่อน เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมันก็เป็นแผ่นดินจริงๆไม่ใช่เหรอ แผ่นดินที่ไม่มีใครครอบครอง เขาบอกว่าเราทุกคนจะแบ่งอาณาเขตกัน ทุกคนจะมีที่ดินเป็นของตัวเอง เจทิวยิ้มและบอกกับทุกคนว่าเราจะเรียกที่นี่ว่ากรีนแลนด์ เอาไว้หลอกให้คนอื่นอยากมาอยู่ที่นี่ด้วย เพราะนึกว่ามันจะเขียวชอุ่มอุดมสมบูรณ์เหมือนชื่อ พวกคณะเดินทางก็หัวเราะชอบใจ ใจเย็นลง และตกลงที่จะทำตามที่เจทิวบอก ซึ่งที่ที่พวกเขามาถึงในตอนนี้เนี่ยก็คือกรีนแลนด์นั่นเองครับ และมันก็เป็นคนละที่กับแผ่นดินทวีปอเมริกาที่โอแทได้ไปเห็นมานะครับ จะไปถึงอเมริกาเนี่ยต้องเลยไปทางตะวันตกมากกว่านี้อีกไกลเลยฮะ ผู้คณะเดินทางก็ตัดสินใจลงหลักปักฐานกันที่นี่ พวกเขาแบ่งอาณาเขตสร้างบ้านอยู่อาศัยกัน แต่ว่าความเป็นอยู่เนี่ยลำบากมากนะครับ ต้นไม้ก็น้อย ไม่มีฟืนให้ใช้ ไม่มีพืชผักให้เก็บกิน สัตว์ก็ไม่มีให้ล่า ทุกคนหมดหวัง แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมาที่นี่เลย แล้วในวันหนึ่งก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น มีซากปลาวาฬตัวใหญ่ลอยมาเกยตื้นอยู่บนชายฝั่ง ซึ่งเนื้อของมันก็มากพอที่จะแบ่งให้คนที่นี่ไม่อดตายไปอีกนาน รวมทั้งไขมันของปลาวาฬก็สามารถใช้จุดไฟได้ ซึ่งปลาวาฬตัวนี้เนี่ยมันก็มาอยู่ในที่ดินที่เป็นอาณาเขตของเจตทิวครับ เจตทิวก็เลยเคลมอ้างสิทธิ์ว่าปลาวาฬมันอยู่ในที่ของเขาแบบนี้ ปลาวาฬมันก็ต้องเป็นของเขา ทุกคนก็ขอร้องนะครับ ขอให้แบ่งปลาวาฬให้กับทุกคนที่นี่ เพราะไม่งั้นพวกเราเนี่ยอดตายกันหมดแน่ เจตทิวสัญญากับทุกคนว่าเขาจะแบ่งให้กับทุกคนแน่นอน แต่ว่าเจตทิวก็ไม่ยอมแบ่งสักทีนะครับ เขาเริ่มต่อรองว่าทุกคนเนี่ยต้องให้เขาเป็นผู้นำของที่นี่ เขาบอกว่าปลาวาฬคือพรจากเทพเจ้า เป็นการแสดงว่าเทพเจ้ายอมรับเขาให้เป็นผู้นำ พวกชาวบ้านที่กำลังจะอดตายเนี่ยก็เริ่มทนไม่ไหวแล้วครับ หลายคนหยิบอาวุธเข้ามาลุมแย่งเนื้อปลาวาฬ เจตทิวและลูกชายก็ไม่ยอมให้ พวกเขาต่อสู้ขัดขวาง และจากนั้นก็ตะลุมบอลกันมั่วเลยครับ หลายคนโดนฆ่าตาย ลูกชายของเจตทิวก็โดนอุเบ้ฆ่าตายไปด้วย โอแทพาอุเบ้และทอวีวิ่งหนี แล้วก็มีไวกิ้งหลายคนที่ไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับความบ้าคลั่งนี้วิ่งหนีตามไปด้วย พวกเขาหนีขึ้นเรือ และก็แล่นเรือออกไปจากกรีนแลนด์ทันที โดยที่พวกเขาไม่มีน้ำหรืออาหารติดตัวไปด้วยเลย ส่วนทางด้านเจตทิวที่ยังไม่ตาย ก็ยืนอยู่บนซากปลาวาฬเขาตะโกนร้องอย่างยินดี บอกว่าตัวเขาคือราชาแห่งกรีนแลนด์ โดยที่บนพื้นมีศพของคนมากมายกองอยู่ ตัดภาพกลับมาทางคาเทกัดในเวลาต่อมายามที่เฝ้าชายฝั่งเป่าเขาสัญญาณอันตรายขั้นสูงสุดมีเรือชาวรุดหนึ่งลำกำลังตรงมาที่นี่ชาวบ้านและนักรบมากมายมายืนรอดูราชาฮารอก็มายืนรอดูด้วยราชาบอกอีลิกให้พาคนที่มาไปพบเขาที่โถงกลางซึ่งคนที่มาก็คือไอวากับพวิเซิร์กนั่นแหละครับและพอลงเรือก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าจะมีชาวบ้านมากมายมาลุมด่าถมถุยและก่อนที่ทั้งสองคนจะโดนลุมกระทืบตายอีลิกก็แหวกฝูงชนเข้ามาและบอกว่าราชาฮารอเรียกทั้งสองคนนี้ให้ไปพบราชาฮารอนั่งบนบัลลังก์อยู่ที่โถงกลางฮาวิเซิร์กและไอวาก้มหัวทำความเคารพกล่าวทักทายราชาและราชินีราชาฮารอกล่าวต้อนรับแล้วก็ถามว่ากลับมาทำไมไม่ใช่อยู่ฝั่งชาวรุดเหรอทั้งสองคนก็ตอบว่ากลับมาบ้านและก่อนหน้านี้ที่พวกเขาไปอยู่กับชาวรุดก็เพราะพวกเขาเพียงแค่ต้องการจะทวงบ้านคืนราชาพูดถึงเรื่องที่ไอวาฆ่าบิยอนไอวาตอบกลับว่าราชาเองก็น่าจะเข้าใจดีว่าบางทีพี่น้องก็ต้องมาสู้กันเองราชาก็อึ้งไปนิดนึงนะครับเขาคิดถึงฮาร์ฟแดนน้องชายที่เขาฆ่าตายกับมือราชาบอกกับทั้งสองคนว่าตอนนี้คนที่คาเทกัดไม่ต้อนรับไอวาและฮาวิเซิร์กฮาวิเซิร์กก็บอกว่าพวกเขาเป็นบุตรชายแห่งแลกนาและเขาก็เชื่อว่าชาวนอร์เวย์ยังชื่นชมแลกนาอยู่เสมอไอวาบอกว่าพวกเขามีประโยชน์ต่อราชาหากพวกเขาให้การสนับสนุนราชาฮารอบัลลังก์ของราชาก็จะยิ่งมั่นคงราชาฮารอได้ฟังแล้วก็เห็นด้วยนะครับการมีบุตรแห่งแลกนามาเป็นผู้สนับสนุนจะยิ่งทำให้บัลลังก์ของเขามั่นคงมากยิ่งขึ้นราชาจึงสั่งให้คนจัดงานเลี้ยงต้อนรับการกลับมาของบุตรแห่งแลกนางานเลี้ยงถูกจัดขึ้นโดยมีผู้คนมากมายมารุมด่าไอวาและฮาวิเซิร์กราชาฮารอยืนขึ้นแล้วก็บอกให้ฟังเขาก่อนวันนี้เป็นวันดีที่บุตรแห่งแลกนาทั้งสองคนกลับมาที่นี่ทั้งสองคนมีชื่อเสียงโด่งดังจะไปที่ไหนในโลกผู้คนก็ล้วนยินดีต้อนรับแต่ว่าทั้งสองคนก็ยังเลือกกลับมาที่นี่กลับมาที่บ้านอันเป็นจุดเริ่มต้นราชาบอกว่าเขาเข้าใจว่าทุกคนที่นี่เกลียดทั้งสองคนนี้ที่พาชาวต่างถิ่นมารบกับพี่ชายของตัวเองทุกคนรู้สึกเหมือนโดนทรยศราชาฮารอบอกว่าแต่ทุกคนคงลืมไปว่าชาวไวกิ้งอย่างเรามันก็เป็นแบบนี้มาตลอดคนอื่นไม่มาตีเราเราก็ไปตีคนอื่นราชาฮารอพูดถึงเรื่องความผิดในอดีตของทั้งสองคนเขาบอกว่าฮาวิเซิร์กนั้นไม่ตั้งใจฆ่าลากาธาใครจะไปตั้งใจฆ่าเทพีเช่นลากาธาได้ส่วนไอวาที่เคยปกครองอย่างโหดร้ายก็เพราะตอนนั้นเขายังไม่โตพอและก็ลืมคำสอนของพ่อคำสอนแห่งแลกนาราชาบอกว่าแม้แต่เทพเจ้าก็ให้อภัยซึ่งกันและกันชาวไวกิ้งอย่างเราก็ควรจะให้อภัยและก้าวไปข้างหน้าประชาชนในที่นั้นส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยนะครับเพราะแต่โบราณนานมาพวกเขาก็มีแต่ฆ่ากันเองมาตลอดอยู่แล้วการทำสงครามระหว่างกันเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากแต่ก็ยังมีบางคนที่ยังไม่ยอมรับเขายังไม่ลืมการปกครองอันโหดร้ายของไอวานักรบคนหนึ่งลุกขึ้นถามไอวาว่าไอวาเป็นเทพเหมือนที่เคยพูดไว้จริงหรือเปล่าไอวาลุกขึ้นไม่ตอบอะไรเขาเดินมาหยุดยืนต่อหน้าทุกคนไอวาโยนไม้เท้าค้ำเดินของเขาทิ้งไอวายืนอ้าแขนและเขาก็ล้มลงไปนอนแหมะอยู่บนพื้นทุกคนงงมากต่างลุกขึ้นดูไอวาเงยหน้าขึ้นมายิ้มให้แล้วทุกคนในที่นั้นก็หัวเราะออกมาและจากนั้นทั้งสองพี่น้องก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากประชาชนชาวคาเทกัดไอวาร่วมโต๊ะทานข้าวกับราชาไอวาบอกว่าเมื่อกี้ราชาพูดได้ดีมากราชาฮาเราก็บอกว่าที่เขาพูดนั้นล้วนเป็นความจริงฮาวิเซอร์ก็พูดขัดบอกว่าไม่มีใครสนใจหรอกไอ้ความจริงเนี่ยราชาฮารอจะเถียงแต่ว่าราชินีอิงกฤษก็บอกว่าเธอเห็นด้วยกับฮาวิเซิร์กว่าไม่มีใครสนใจหรอกความจริงทุกคนสนใจในสิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นได้อิงกฤษบอกว่าเธอรู้จักชาวไวกิ้งดีพอทุกคนอยู่อย่างสงบสุขไม่มีภัยภายนอกจากชาวรุดเดี๋ยวพวกชาวไวกิ้งขี้เบื่ออย่างทุกคนบนโต๊ะนี้ก็จะหาเรื่องตีกันเองจนได้ หลังงานเลี้ยงไอวาก็ไปนั่งคุยกับฮวิเซิร์ก2คนอยู่ที่ท่าน้ำไอวาบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเขาเชื่อว่าที่นี่ไม่ใช่จุดหมายปลายทางชะตาชีวิตที่แท้จริงของพวกเราแต่ว่าไอวาก็บอกว่าเขาเองก็ไม่รู้จะต้องไปที่ไหนต่อตอนนี้เขาหลงทางฮวิเซิร์กบอกตัวเขาเองหลงทางมานานแล้วเขาลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเป้าหมายชีวิตมันคืออะไรตอนนี้ทั้งไอวาและฮวิเซิร์กล้วนหลงทางครับไม่รู้จะไปที่ไหนกันต่อในเวลาต่อมาไอวาก็ไปนั่งอยู่ที่ริมน้ำคนเดียวโหนตาบอดปากดำก็โผล่มานั่งคุยด้วยโหนเนี่ยก็ไม่ได้โกรธแค้นอะไรไอวาที่ฆ่าเขานะครับไอวาบอกโหนว่าตัวเขาไม่แน่ใจว่าควรจะกลับมาไหมราชาฮาเราคงคิดว่าที่เขากลับมาก็เพื่อจะชิงอำนาจไอวาบอกโหนว่าไม่แน่เขาอาจจะควรชิงอำนาจจริงๆโหนบอกว่าไอวาช่างน่าสงสารนักคิดจะหนีจากความว่างเปล่าไปหาความว่างเปล่าอีกอันหนึ่งชิงคาเทกัดมาได้มันก็ไม่ได้ช่วยเติมเต็มชะตาชีวิตอะไรหรอกโหนบอกให้ไอวานึกถึงแลกนาถ้าเป็นแลกนาในตอนนี้เขาคงจะมองหาสิ่งใหม่ที่อยู่ไกลออกไปโหนบอกไอวาว่าคำตอบที่ไอวาตามหาอยู่ในกระเป๋า ไอวาได้ฟังก็ล้วงกระเป๋าเสื้อของตัวเองดูและเขาก็ได้เจอกับตัวหมากรุกที่เขาเก็บติดตัวไว้ตลอดมาตัวหมากรุกที่เขาได้มาจากราชาอัลเฟรดแห่งเกาะอังกฤษ ส่วนทางด้านฮวิเซิร์กก็ไปยังหลุมศพของบิยอนเพื่อตามหาความหมายชีวิตเขานั่งคุยอยู่หน้าหลุมศพของพี่ชายพูดถึงเรื่องความผิดพลาดทุกอย่างในชีวิตที่ผ่านมาตัวเขาไม่เคยทำอะไรสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างฮวิเซิร์กบอกว่าทวยเทพคงเกลียดเขามากแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเรียกฮวิเซิร์กจากด้านหลังเธอบอกฮวิเซิร์กว่าอย่าพูดถึงทวยเทพแบบนั้นสิผู้หญิงคนนั้นแนะนำตัวว่าเธอชื่ออีดุลและเธอก็รู้เรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับฮวิเซิร์กและในคืนนี้เธอก็จะอยู่ด้วยถ้าฮวิเซิร์กต้องการตัดภาพไปทางไอวาเขาก็ไปนั่งกินเหล้าอยู่กับราชาฮารอราชาฮารอก็ปรับทุกข์ว่าที่ผ่านมาเขาฝันมาตลอดเรื่องการเป็นราชาเหนือราชายอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาแต่พอมาถึงจุดนี้เข้าจริงๆทุกอย่างล้วนว่างเปล่าพอได้เป็นราชาความสุขที่ได้มันแทบไม่มีความหมายอะไรเลยราชาบอกว่าเขาแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่ได้รักเขามีลูกที่เกิดจากการข่มขืนชีวิตของเขานั้นแสนจะว่างเปล่าเขาบอกว่าไอวายังดีที่มีพี่น้องให้คุยด้วยแต่ว่าตัวเขาในตอนนี้ไม่เหลือใครเลยไอวาบอกราชาว่านั่นไม่ใช่ความจริงเขาเชื่อว่าฮาร์ฟแดนน้องชายของราชาก็อยู่ที่นี่ปิยอนแลกนาและกท่าและทุกคนที่ตายไปแล้วก็ยังมาเยี่ยมเราอยู่ตลอดเขาถามราชาว่าราชาเลิกเชื่อเรื่องนั้นไปแล้วหรือยังไงราชาน้ำตาไหลบอกว่าเขาเป็นคนฆ่าฮาร์ฟแดนเองกับมือเขาไม่คิดว่าน้องชายของเขาจะยกโทษให้และก็มาเยี่ยมเขาอีก ส่วนทางด้านฮวิเซิร์กในตอนนี้ก็ไปใช้เวลาในค่ำคืนนั้นกับอีดุลอย่างมีความสุขฮวิเซิร์กบอกเขานึกออกแล้วว่าอีดุลก็คือเทพีผู้อ่อนเยาว์นิรันดร์กาลซึ่งอีดุลพอได้ยินเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับเธอบอกว่าเธอเฝ้ามองฮวิเซิร์กมาตลอดและที่เธอปรากฏตัวให้เห็นก็เพราะเธอคิดแล้วว่าฮวิเซิร์กนั้นคู่ควร แล้วจากนั้นทั้งสองคนก็โจ้พลึมๆกันอย่างมีความสุขในเช้าวันต่อมาอีดุลหายตัวไปเหลือฮวิเซิร์กนอนอยู่บนเตียงคนเดียวฮวิเซิร์กที่ตื่นขึ้นออกตามหาอีดุลกลางสายฝนที่ตกหนักเขาคุกเข่าลงร้องไห้ที่อีดุลจากเขาไป แล้วจากนั้นเขาก็เปลี่ยนเป็นหัวเราะดีใจที่ได้รู้ว่าเทพเจ้ายังไม่ทอดทิ้งเขาส่วนทางด้านไอวาในคืนที่ผ่านมาเขาฝันถึงแลกนาผู้เป็นพ่อเขาฝันถึงคำพูดที่แลกนาเคยพูดกับเขาตอนโดนจับที่อังกฤษจงใช้โทสะของเจ้าอย่างฉลาดและในวันหนึ่งทั้งโลกจะรู้จักและหวาดกลัวไอวาไร้กระดูก ในตอนเช้าไอวาไปนั่งกินเหล้าที่ร้านเหล้าคิดถึงคำพูดของแลกนาที่เขาฝันถึงเมื่อคืน และเขาก็ได้เห็นวิถีชีวิตของชาวไวกิ้งในตอนนี้บางก็เมาเป็นหมาต้องขายทรัพย์สินเพื่อเอาเงินไปซื้อเหล้าบางคนก็ใช้ชีวิตไปวันๆทะเลาะกันด้วยเรื่องไร้สาระไอวาคิดว่านี่ไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่ชาวไวกิ้งไอวาไปหาราชาฮารอที่กำลังกินข้าวอยู่ที่โถงกลางไอวาบอกว่าเราจะอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้เขาเห็นด้วยกับอังกฤษที่ไม่ช้าก็เร็วสุดท้ายเราก็จะหาเรื่องตีกันเองหรือถ้าเลวร้ายกว่านั้นพวกเราก็จะลืมกันหมดว่าพวกเราคือชาวไวกิ้งไอวาบอกว่าทางออกเดียวที่มีตอนนี้ก็คือเราต้องมีเป้าหมายร่วมกันอีกครั้งไอวาหยิบตัวหมากรุกวางลงให้ราชาฮารอดูและบอกว่าเราต้องไปอังกฤษในเย็นวันนั้นราชาฮารอเรียกประชุมทุกคนบอกว่าเขามีข่าวที่น่าตื่นเต้นจะบอกเขาพูดถึงบิยอนที่มีนโยบายให้ชาวเราอยู่ได้ด้วยการค้าขายราชาบอกว่านั่นก็ไม่ผิดเพราะมันก็สามารถอยู่มาได้กันจริงๆนั่นแหละแต่ว่าความจริงที่เรามีของมาขายได้ก็เพราะพวกเราบุกปล้นไปทั่วโลกไม่ใช่เหรอประชาชนตะโกนเชียร์บอกว่าพวกเขาเห็นด้วยราชาฮารอบอกว่าที่ผ่านมาเราขยายอิทธิพลไปทั่วทุกที่อังกฤษแฟรงเกียไอร์แลนด์ล้วนมีชาวเราอาศัยอยู่แต่หากพวกเราหยุดไม่ขยายต่อทุกสิ่งที่เราได้ทำมาก็อาจจะถูกทำลายหายไปราชาบอกว่าตอนนี้ที่อังกฤษมีชุมชนชาวไวกิ้งอาศัยอยู่แต่ว่าที่อังกฤษก็ยังมีอาณาจักรเวสเซ็กซ์ซึ่งถ้าเราปล่อยพวกมันไว้ไม่จัดการให้เด็ดขาดพวกมันก็จะมาทำลายถิ่นฐานของเราและชิงสิ่งที่พวกมันเสียไปกลับคืนราชาบอกให้ไอวาพูดต่อไอวาบอกกับทุกคนว่าทุกคนคงคิดว่าวีรบุรุษวีรสตรีเหล่าผู้ยิ่งใหญ่ตายหมดแล้วซึ่งเขาเข้าใจว่าทำไมทุกคนจะเชื่อแบบนั้นเพราะในระหว่างที่พี่น้องของเราต้องต่อสู้ดิ้นรนลำบากในต่างแดนพวกเราที่นี่กลับมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายโดยลืมไปหมดแล้วว่าพวกเราคือใครไอวาประกาศว่าพวกเราทุกคนคือชาวไวกิ้งที่ใฝ่ฝันจะไปวันฮาลาแสวงหาการตายอย่างมีเกียรติไม่ใช่ใช้ชีวิตอย่างไร้ค่าไปวันๆไอวาบอกให้ทุกคนทิ้งชีวิตไร้ค่าที่นี่ซะและตามเขาไปไปอังกฤษไปเวสเซ็กไปทวงคืนชาติกำเนิดและไปสู่วันฮาลาฝูงชนได้ยินไอวาปลุกใจโห่ร้องตะโกนเอาด้วยร้องตะโกนเรียกหาวันฮาลาแล้วสักพักพวกเขาก็เปลี่ยนไปร้องตะโกนสรรเสริญไอวาไอวาจงเจริญ ในตอนหน้าก็คือจะเป็นตอนสุดท้ายนะครับกับการเดินทางอันยาวนานของซีรีส์ไวกิ้งถ้าชอบยังไงก็ฝาก sub ฝากไลค์ฝากแชร์ได้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีมากๆฮะ